สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 26 เดือนมกราคม ใครที่กำลังมองหาหรือว่าอยากจะใช้บริการ Copy Trade นะครับ FP Market เนี่ยเปิดให้บริการแล้วนะครับนักลงทุนน่าสนใจมากๆสำหรับลูกค้าคนไทย สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมกุเปาในช่วงเย็นวันนี้เราพานักลงทุนไปดูบทความดีๆจากเว็บไซต์ eFinancial ไทยนะครับเฟดคือใครทำไมถึงมีอิทธิพลต่อตลาดคริปโต จับตาประชุม 8 นัดสำคัญในปีนี้ ในบ้านเรามีธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.นะครับทำหน้าที่ดูแลระบบการเงินของประเทศ ถ้ามองไปยังประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ก็จะมีธนาคารกลางสหรัฐหรือเรียกสั้นๆว่าเฟด นอกจากนี้เรายังมีคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการหลักของธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อรับผิดชอบในการกำหนดทิศทางนโยบายการเงิน ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เช่นเดียวกันกับทางของสหรัฐครับ ก็จะมีคณะกรรมการที่ดูแลนโยบายการเงิน เรียกสั้นๆว่า FOMC มีคณะกรรมการระบบธนาคารกลาง 12 คน ประกอบไปด้วยประธานเฟดจากสาขาต่างๆ เช่น ประธานเฟดสาขาชิคาโก แอตแลนตา ซานฟรานซิสโก ประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์เป็นต้น กรรมการชุดนี้คือกลุ่มคนที่ชี้เป็นชี้ตายนโยบายการเงินของประเทศ และถ้าเป็นกนง.ของไทยนะครับก็จะกระทบเฉพาะในไทย แต่บังเอิญนี่คือสหรัฐซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ดังนั้นนโยบายทางการเงินที่ออกมาจาก FOMC จึงไม่ได้มีผลแค่ต่อสหรัฐ แต่หมายถึงกระทบต่อประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วย ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้นะครับทั่วโลกได้เผชิญกับวิกฤตโควิด -19 หลายประเทศใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย เพื่อประคับประคองเศรษฐกิจให้อยู่รอดคำว่าผ่อนคลายหมายถึงการที่ธนาคารกลางเนี่ยคงอัตราดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับต่ำเพื่อกระตุ้นให้เอกชนกู้เงินไปขยายการลงทุนนำไปสู่การหมุนเวียนของเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจและ GDP ที่ขยายตัวแต่ก็แลกกับเงินเฟ้อที่จะตามมา เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เศรษฐกิจเติบโตโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยจะตามด้วยอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูง ธนาคารกลางจะใช้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เป็นเครื่องมือสกัดความร้อนแรงของเงินเฟ้อทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตต่อไปได้อย่างมีเสถียรภาพ ซึ่งการชี้เป็นชี้ตายทางเศรษฐกิจของ FOMC ที่กระทำผ่านนโยบาย ปรับขึ้นดอกเบี้ยคงดอกเบี้ยหรือว่าลดดอกเบี้ยนั้นจะเกิดขึ้นปีละ 8 ครั้งเฟดมีกำหนดการประชุม 8 ครั้งในปีนี้ที่นักลงทุนจะต้องจับตาก็คือเดือนมกราคมนะฮะเดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้ว มีนาคม พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม กันยายน พฤศจิกายน และก็ธันวาคม คำถามก็คือว่าทำไมเฟดถึงมีอิทธิพลต่อตลาดคริปโต FED เนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมตลาดคริปโตได้เพียงแค่ดำเนินนโยบายของตัวเอง แต่ด้วยความที่โลกนี้เศรษฐกิจการเงินการลงทุนมันเชื่อมถึงกันหมด เงินไหลออกจากตลาดหนึ่งก็ไปเข้าอีกตลาดหนึ่ง เช่นออกจากตลาดหุ้นคริปโต ขออภัยครับ ออกจากตลาดหุ้นก็ไปคริปโต ออกจากตลาดคริปโตก็ไปเข้าตลาดตราสารหนี้ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้เพื่อวิ่งหาอัตราผลตอบแทนที่ดีที่สุดทำให้ทุกครั้งการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยของ FED โดยคณะกรรมการ FOMC จะกระทบต่อตลาดคริปโตเคอเรนซีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่มากก็น้อย เราในฐานะนักลงทุนนะครับจึงควรเฝ้าติดตามว่าก่อนการประชุมในแต่ละรอบเนี่ยตลาดคาดการณ์แนวโน้มดอกเบี้ย FED ยังไง แล้วก็หลังการประชุมผลที่ออกมาสอดคล้องหรือว่าผิดไปจากที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้หรือไม่ จะได้นำไปวิเคราะห์แล้วก็ทำการบ้านเพื่อวางกลยุทธ์ของตัวเอง อย่างเช่นช่วงของต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ FED ได้มีการเผยแพร่รายงานการประชุม FOMC ของเดือนธันวาคม ซึ่งประชุมจบไปแล้ว ส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดไว้เพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ ปรากฏว่าในวันนั้นทั้งตลาดหุ้นและก็ตลาดคริปโตต่างก็ร่วงหนักผิดปกติ แม้ว่าเงินเฟ้อนะครับในทางหนึ่งเนี่ยยิ่งสูงเหมือนจะยิ่งดีต่อตลาดคริปโตโดยเฉพาะกับบิตคอยน์เพราะว่านักลงทุนเนี่ยหันมาถือครองมากขึ้น เพราะมองว่ามันสามารถป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้ดีกว่าการถือเงินกระดาษ อย่างไรก็ตามเมื่อสถานการณ์เงินเฟ้อพุ่งสูงมากกระทั่งนำไปสู่การปรับขึ้นดอกเบี้ย มันย่อมจะเป็นลบต่อตลาดสินทรัพย์เสี่ยงซุ่มรวมไปถึงตลาดคริปโตด้วย ดังนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงของต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการสะท้อนได้เห็นแล้วอย่างหนึ่งนะครับว่าตลาดคริปโตเองค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบเหมือนกัน การประชุมนัดแรกและก็นัดสำคัญของ FED นะครับในปีนี้เลยนะฮะก็คือเดือนมกราคมที่เดี๋ยวจะมีการประกาศในตี 2ที่จะถึงนี้ ทั่วโลกต่างก็ต้องจับตา เพราะจากนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายมาอย่างยาวนาน กับการอัดยาแรงด้วยการพิมพ์เงินเพิ่ม QE มันกำลังย้อนศรด้วยเงินเฟ้อพุ่งสูงในรอบ 40 ปีเลยทีเดียว นโยบาย FED นะครับจึงจะกำลังกลับทิศทาง เพราะกำลังจะดึงเงินกลับด้วยการลด QE และก็ลดขนาดงบดุล เรียกได้ว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางเศรษฐกิจ จากการส่งสัญญาณของประธาน FED สาขาต่างๆ ส่วนใหญ่ก็สนับสนุนให้ FED ในปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ในการประชุมเดือนมีนาคมนี้ สิ่งที่นักลงทุนนะครับจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดก็คือการประชุมครั้งต่อๆไปนะครับว่าจะมีการส่งสัญญาณอย่างไร เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ดูแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบจริงๆกับในทุกๆตลาดครับทุกท่าน นี่คือบทความนะครับที่ว่าทำไม FED ถึงสำคัญ แล้วก็มีผลกระทบมีอิทธิพลต่อตลาดคริปโตเคอเรนซีครับ สวัสดีครับ